ทาง P-NET เองนะครับ ก็จะมีมุ้งลวดอีกหลายแบบจะให้ดูกันนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นมุ้งลวดแบบกันแสงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มุ้งลวดและผ้าม่านเนี่ยอยู่ในชุดเดียวกันแล้ว เป็นตัวเดียวกันเลย
ค่ะ อันนี้น่าสนใจทุกคนเพราะว่าคือหนูเป็นคนที่กลับมาจากงานเนาะนอนดึกไม่ว่าจะเป็นงานต่างๆที่เราทำแล้วก็ต้องการการพักผ่อนบางทีแบบพอเช้ามาปุ๊บ6 โมงแสงเข้าแล้วอะไรเงี้ยอันนี้เดี๋ยวต้องไปดูค่ะว่ามันกันแสงได้จริงหรือเปล่าไปดูกันเลยค่ะ
สาธิตให้ฟังก่อนนะครับว่าตัวมุ้งลวดของ
ได้ค่ะ
P-NET เนี่ยตัวนี้นะครับ
นี่คือดีอันนี้ดีมากอันนี้รู้สึกแบบว้าวมากไม่เคยเห็นที่ไหนเลยค่ะ
ครับ ครับ จะเห็นไหมครับว่าตอนนี้เราจะไม่รู้ว่ามีมุ้งลวดอยู่
ค่ะ
เราจะไม่เห็นมุ้งลวดนะครับถ้าเราใช้หน้าต่างไม่ว่าจะบานซ้ายหรือบานขวา
ค่ะ อ่า
นะครับมุ้งลวดตัวนี้ก็สามารถ ปิดได้เลย
ดีมาก
นะครับ ฮะถ้าเขาเก็บได้เท่ากับว่าฝุ่นเนี่ยจะจับเขาไม่ได้
อ่า
ใช่ไหมเก็บได้ก็อายุการใช้งานที่เราจะทำความสะอาด
ค่ะ ค่ะ
ก็ยืดออกไปนะครับแต่ทำความสะอาดได้ง่ายมากเพราะว่าตัวนี้เขาใช้แค่เครื่องดูดฝุ่น
ค่ะ อ่า
นะครับใช้เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยคือดูดทำความสะอาดได้เลย
ครืดเลย
นะแต่ในความจริงอ่ะเขาเก็บเอาไว้
ค่ะ
ถ้าเราไม่ใช้เท่ากับฝุ่นจับเขาไม่ได้
ค่ะ
นะครับ และตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ก็คือ มุ้งลวดและผ้าม่านเนี่ยเขาอยู่ในตัวเดียวกัน
ค่ะ อันนี้ใช้วัสดุอะไรคะเนี่ย
เป็น พลาสติกเกรดโพลีเอสเตอร์และผ้าม่านตัวนี้ไม่ต้องซัก
อ๋อ ค่ะ
ไม่ต้องซักตลอดชีวิตเพราะว่าเขาจะใช้แค่ไม้ขนไก่เนี่ยปัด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 เขาก็ทำความสะอาดแล้ว
ค่ะ นี่คือดีอันนี้ดีมากอันนี้รู้สึกแบบว้าวมากไม่เคยเห็นที่ไหนเลยค่ะนี่ทุกคนตัวนี้นะคะดีมากอันนี้ก็คือกันแบบว่า
ครับ ครับ
กันยุงกันอะไรได้ปกติแต่ส่วนตัวนี้ค่ะคือชอบมากเพราะว่าเป็นผ้าเป็นมุ้งลวดที่เป็นผ้าม่านได้ด้วยนะคะคือบางทีอ่ะเรานอนดึกทุกคนนอนดึกอยากตื่นสายนะคะทำงานมาพักผ่อนน้อยแต่ตัวนี้คือเอาอยู่เลยแสงไม่เข้าแน่นอนมืดเลยนะคะอันนี้ชอบมาก โอเคค่ะค่ะ นี่ อู้มืดเลย มืดแบบเป็นกลางคืนอะ ไม่รู้กลางวันกลางคืนเลยนะเนี่ยถ้าปิดอะ โอ้ดีมากเลยค่ะอย่าลืมนะคะสำหรับใครที่อยากได้มุ้งลวดแบบนี้สามารถที่จะติดต่อแบรนด์ P-NET ได้เลยนะคะ